ตีกันมาได้ครับปัดนี่นะครับยัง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 ตอนนี้ยังนะ
อยู่ไปตั้งแต่ถ้าไม่มีเชือกก็ตกเวทีไปแล้ว
ยัง นี่
ไปตั้งแต่ถ้าไม่มีเชือกก็ตกเวทีไปแล้วเนี่ย โดนศอกไปที แล้วก็นี่
แล้วก็ไอ้สองหมื่น
อ่ายังจอนอกอีกสองหมื่นบาท
รวมแล้ว
ก็ไปหาโดนต่อยยกปลาจะใช้สับศอกลำไหนจับเทหงายท้องโอ้ยอาจารย์ขันใจเด็กกลัวต้องพุ่งกันไปรับเลยครับโดดแทงเข่าตีเล็กพยายามที่จะโดดแทงขณะที่หางนั้นก็จับปล้ำแล้วครับโอ้แลกกันไปเนี่ยไปคนละทีสองทีหมุนหมุนนี่แหละครับใครอยู่ใครดีใครอยู่โดนหักไปแล้วปล้ำลูกนี้จับจับแล้วก็ตีอ้าวโอ้โหโดนหมัดแล้วก็ไปหาจะสับศอกแต่ว่าโดนคาไว้แม่นี่ไรแขนไรแขนนี่เหลือเกินเสียบไปสามสี่ทีปักเข้าไปโอ้โหรู้สึกว่าจุกแล้วครับลงไปหงายท้องอาจารย์ขันชัยบอกเลยครับแม่สู้ไม่ได้จริงๆวันนั้นนะครับต้องยอมแพ้เลยครับแกหนักจริงๆครับมาแรงตอนปลายจริงๆนี่แหละครับชุดสั่งลา
บอกว่าครบเครื่อง เดินเข้ามาหาโดนเกี่ยวลงไป
อ่ะมาดูกันว่าใครจะเสียกันว่าเป็นอย่างไรครับที่บอกว่าเครื่องเดินมาหาโดนเกี่ยวลงไปปักหงายท้องโครม
ปักหงายท้องโครม ลงไปอีกแล้วครับอีกทีหนึ่งและสุดท้ายครับนี่แหละครับชุดสั่งลาเสียบเข้าไปเสียบเข้าไปแล้วก็คล้องหมุนหมุนหมุนแล้วก็
ลงไปแล้วอีกทีหนึ่งและสุดท้ายครับนี่แหละครับชุดสั่งลาเสียบเข้าไปเสียบเข้าไป เครื่องเดินเข้ามาหาโดนเกี่ยวลงไปปักหงายท้องโครม
หักลงไปสุดท้ายเหน็บไปอีกทีวันนี้เวลาหมดหมดเวลา
ลงไปอีกแล้วครับอีกทีหนึ่งและสุดท้ายครับนี่แหละครับชุดสั่งลาเสียบเข้าไปเสียบเข้าไปแล้วก็คล้องหมุนหมุนหมุนแล้วก็หักลงไปสุดท้ายเหน็บไปอีกทีวันนี้เวลาหมดหมดเวลา
ให้ชัดไปเลยครับนี่ครับฟันดาบซามูไรแทง
ยังไงครับวันนี้ครับนี่ฮะ
โอ้ โห
โอ้โห ดูครับ แม่ออกแข้งก็เร็ว ลูกนี่ครับ
โอ้โอ้
ซ้ายโอ้
โอ้โห
โอ้
หน้าสั่น
ยังไงดีครับแม่ต้องบอกว่าความเร็ว
เอาเอาเอา
ความเร็วเนี่ยครับจะมีผลหรือเปล่าครับก็ไม่ทันเลยครับแต่ยังคงเดินครับเอา
เอา เจอทีไปก่อน
ต่อยหมัด
โอ้
นะระเบิ
โอ้โห
ด
บวกไม่ต้องนับกันละครับดู
เอา
ครับเดี๋ยวดูโอ้โหบวก โอ้
ปตาหิยังไงดีครับแม่ปักหลักต่อยขวาแต่ยังไม่โดนครับต่อยขวาอีกที
โอ้ โห เอา
ยังหลบได้โดนสอดซ้ายไปทีเดิม
บวก เอา
จังหวะภาพช้าครับโอ้
โอ้โห
นี่ครับ
ไป
ก้านคอครับ
ก้าน แกตั้งรับมีแข้งซ้ายเหมือนเดิมเลยครับแชมป์ สามยก
โอ้
สอง
โห โอ้
โอ้
โห
โห
เรียบร้อย
ไปก้านคอ
เอาแล้ว
โอ้โห
โอ้
หลับเลย
หลับเลย
โอ้โหปริเตียงครับ
โอ้ โห
เอามันให้ชัดมาเลยครับนี่ครับฟันดาบซามูไรแทงเข้ามาเลยครับโอ้โหสุดๆครับ
แก้ทางยังไงครับวันนี้ครับนี่ครับโอ้โหดูครับแม่ออกแข้งไปเร็วหลบเร็วกว่าอีก
โอ้โห
นี่ครับโอ้ย
โอ้โหโอ้โห
ที่ชนะไม่ได้ครับสุดยอดครับยังไงครับ
โอ้ โหโอ้ยหน้าสั่น
โอ้ยังไงดีครับแม่ต้องบอกว่าความเร็ว
โอ้
ความเร็วนี่ครับจะมีผลหรือเปล่าครับต้องไม่ทันเลยครับแต่ยังคงเดินครับเอา
เอา
เดี๋ยวทีไปก่อนต่อยหมัดแล้ว
โอ้โหโอ้โห
เอ
โอ้
อ
บวกไม่ต้องนับอะไรครับดูครับเดี๋ยวดูโอ้โหบวกโอ้
เอา ปากตัดทิ้งยังไงดีครับแม่ปากตัดต่อยขวาแต่ยังไม่โดนครับต่อยขวาอีกทีนึงแล้วได้ครับศอกซ้ายไปทีนึง
โอ้โหเอาบวก เอา
จังหวะภาพช้าครับโอ้ยนี่ครับข้างคอครับ
โอ้โห ไปก้านคอแกตั้งรับมีแข้งซ้ายเหมือนเดิมเลยครับแชมป์สามยกโอ้
โอ้โอ้โห
โอ้โห
เรียบร้อย
ไปข้างคอโอ้โห
เอาแล้ว โอ้
รับเลยโอ้โหปิด
หลับเลยครับ
โอ้
เกมครับ
โห
โอ้โหซุปเปอร์โอ้
บอกว่าอาวุธอาวุธใกล้เคียงครับรูปร่างใกล้เคียงกันครับแต่ว่าวันนี้เป็นเรื่องของศักดิ์ศรีครับเอ้ามาหนึ่งสองสามของไทยครับโอ้โหแม่เปิดมาแลกกันแบบนี้ครับพี่แชมป์ว่าไงฮะ
โอ้โหเดือดครับนี่อาจจะอยากจะแก้มือแก้ล้างหน้าให้กับทางด้านเขาบอกว่าแก้ให้กับพี่ชายด้วยครับเมื่อวานเนี่ยเราโอ้โหโดนสองครับทางด้านไทย
อ่าโอ้ย เอาละครับ
โอ้
วันนี้ต้องบอกว่าประมาทไม่ได้ครับเอามวยซ้ายด้วยกันทั้งคู่ครับอาวุธใกล้เคียงครับยังไงดีครับไทยของเราก็ต้องไม่มีการประมาทครับแหมกำหมัดแน่นเลยครับ
มัวแต่พูดติดกันขัดนะครับโอ้อาวุธแข้งซ้ายของแล้วเรือไม่ธรรมดาเหมือนกันครับ
อืมเอา ยังไงโอ้แม่เดี๋ยวมาฟันทื่อๆแบบนี้ครับเนี่ยฮะไทยของเราเองก็ไม่ประมาทครับนี่ฮะมาซ้ายมาทีนึงเอ้าแม่บอกมาสิมาสิท้าทายแบบนี้ท้าทายแบบนี้ยังไงดีครับ
โอ้โหเอา เอาสิ แสดงว่าแสดงว่ายังไม่เคยเห็นไทยยิ้มเลยครับเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนแล้วเตะซ้ายมาครับเรือหลังเตะซ้ายขึ้นไปครับไทย้โอ้ดูกระถาทายครับ
โอ เอ้าแม่เรือนบอกขอหน่อยไทยจัดให้ครับนะลงลงไปลูกนี้ครับเอาแล้วครับผู้ชมครับเปิดมาแบบนี้สนุกแล้วครับเตะขาไปอีกทีนึงครับ
แต่ที่แน่ๆนี่ไทยเหมือนมีแผลปริออกมาครับเลือดซึมซิบออกมานิดนึงครับโอ้ยท้องครับ
เอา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  เอาแล้วครับอยากได้จัดให้ครับอยากได้จัดให้ครับเรียบร้อยอยากได้จัดให้เอา
โอ้นี่ครับ
เอาแล้วครับกรรมการนับแปดครับยังไงดีครับแม่
ตาลอยครับตาลอย
ท้าทายแบบนี้ครับเอาทางด้านของไทยได้นับแปดไปแล้วพลิกขึ้นมาไม่ได้ครับจิ้มซ้ายไปสองทีแล้วเรียบร้อยครับลูกครับลูกนี้ครับส่งลงไปนอนแม่
โอ้โหจบเลยครับ
แต่เล็กน้อยครับเกิดอะไรขึ้นครับโอ้โห ลูกนี้ครับหลงทั้งยืนครับทะลุกาดไปโดนเป็นทางเลยครับโอ้สวยงามครับลูกนี้ครับแล้วดูฮะแม่ต้องยกมือบอกพอแล้วพอแล้วนะ ที่บอกว่าอาวุธอาวุธใกล้เคียงกันครับรูปร่างใกล้เคียงกันครับแต่ว่าวันนี้เป็นเรื่องของศักดิ์ศรีครับเอามาหนึ่งสองสามของไทยครับโอ้โหแม่เปิดมาแลกกันแบบนี้ครับพี่แชมป์ว่าไงฮะ
โอ้โหเดือดครับนี่อาจจะอยากจะแก้มือแก้ล้างหน้าให้กับทางด้านเขาบอกว่าแก้ให้กับพี่ชายด้วยครับเมื่อวานเนี่ยเราโอ้โหโดนสองครับทางด้านไทย
อ่าโอ้ย เอาละครับ
โอ้
วันนี้ต้องบอกว่าประมาทไม่ได้ครับเอามวยซ้ายด้วยกันทั้งคู่ครับอาวุธใกล้เคียงครับยังไงดีครับไทยของเราก็ต้องไม่มีการประมาทครับแหมกำหมัดแน่นเลยครับ
มัวแต่พูดติดกันขัดนะครับโอ้อาวุธแข้งซ้ายของแล้วเรือไม่ธรรมดาเหมือนกันครับ
อืมเอา ยังไงโอ้แม่เดี๋ยวมาฟันทื่อๆแบบนี้ครับเนี่ยฮะไทยของเราเองก็ไม่ประมาทครับนี่ฮะมาซ้ายมาทีนึงเอ้าแม่บอกมาสิมาสิท้าทายแบบนี้ท้าทายแบบนี้ยังไงดีครับ
โอ้โหเอา เอาสิ แสดงว่าแสดงว่ายังไม่เคยเห็นไทยยิ้มเลยครับเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนแล้วเตะซ้ายมาครับเรืออยากเตะซ้ายขึ้นไปครับไทย้โอ้ดูกระถาทายครับ
โอ เอ้าแม่เรือนบอกขอหน่อยไทยจัดให้ครับนะผมลงไปลูกนี้ครับเอาแล้วครับผู้ชมครับเปิดมาแบบนี้สนุกแล้วครับเตะขาไปอีกทีนึงครับ
แต่ที่แน่ๆนี่ไทยเหมือนมีแผลปริออกมาครับเลือดซึมซิบออกมานิดนึงครับ
เอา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 
โอ้ยท้องครับ
เอาแล้วครับอยากได้จัดให้ครับอยากได้จัดให้ครับเรียบร้อยอยากได้จัดให้เอา
โอ้นี่ครับ
เอาแล้วครับกรรมการนับแปดครับยังไงดีครับแม่
ตาลอยครับตาลอย
ท้าทายแบบนี้ครับเอาทางด้านของไทยได้นับแปดไปแล้วพลิกขึ้นมาไม่ได้ครับจิ้มซ้ายไปสองทีแล้วเรียบร้อยครับลูกครับลูกนี้ครับส่งลงไปนอนแม่
โอ้โห จบเลยครับ
เล็กน้อยครับเกิดอะไรขึ้นครับโอ้โห ลูกนี้ครับหลงทั้งยืนครับทะลุกาดไปโดนเป็นทางเลยครับโอ้สวยงามครับลูกนี้ครับแล้วดูฮะ ต้องยก